เคยรู้สึกไหมครับว่าแบบ โลกนี้มันเน้นแต่คนเก่งคนพิเศษจนบางทีเราก็อดคิดไม่ได้แบบที่ในเนื้อหาที่เราจะคุยกันวันนี้บอกว่า กูแม่งไม่เก่งห่าอะไรเลย หรือบางวันนี่แค่ตื่นมาก็รู้สึกแพ้แล้วอะครับ ยังไม่ทันทำอะไรเลยคำถามคือ ถ้าเราไม่ได้มีพรสวรรค์ติดตัวมาหรือแบบไม่ได้เด่นอะไรกว่าใครเลยจริง ๆ เนี่ย ความสำเร็จมันยังมีทางสำหรับเราอยู่ไหม วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะครับ กับมุมมองเรื่องความสำเร็จที่ ต่างออกไปหน่อย ที่วัดกันด้วย ใจเป็นหลักเลย เรื่องแรงกดดันนี่ผมว่าหลายคนน่าจะเจอนะครับ สังคมชอบบอกเราไกลๆว่า ต้องเก่งต้องเด่นถึงจะมีที่ยืน แล้วพอเราพยายามแล้วพยายามอีก มันก็ยังดู ไม่เห็นอะไรสักทีไอ้ความรู้สึกท้อมันก็มาง่ายๆเลยเนาะ
ใช่เลยค่ะ คือเนื้อหาที่เราดูกันมาเนี่ยชี้ประเด็นนี้ได้น่าสนใจมาก คือเขาเสนอว่าจริง ๆ แล้วความสำเร็จมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่พรสวรรค์เลยก็ได้นะคะ แต่อาจจะอยู่ที่ใจของเรานี่แหละ ที่มันยังสู้ต่อได้คำว่าเก่งในมุมนี้เลยเปลี่ยนไปเลยค่ะ มันคือการที่เรายังอยู่ได้ในวันที่แบบหมดแรงจริง ๆ หรือยังลุกขึ้นมาได้ในวันที่ใจมันบอกว่าอยากยอมแพ้แล้ว
โห เป็นมุมมองที่ให้กำลังใจดีมากๆเลยครับ แล้วถ้าใจมันสำคัญขนาดนี้ ในเนื้อหามีแนะนำไหมครับว่าเราจะดูแลหรือแบบบ่มเพาะใจของเรายังไง ในวันที่รู้สึกไม่เก่งเลย เหมือนจะเน้นเรื่องเล็ก ๆ น้อยๆในชีวิตประจำวันหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ เขาแนะนำแนวทางที่ทำได้จริงนะคะ เริ่มจากง่ายๆเลยคือลองหันมาใส่ใจค้นหาความสุขเล็กๆ น้อยๆ ที่มันพอจะมีในแต่ละวันนะคะ ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลย อาจจะแค่ได้ทำอะไรที่ชอบส่วนตัวนิดหน่อย หรือสังเกตเห็นเรื่องดีๆ รอบตัวเล็กๆ ที่ปกติเรามองข้ามไป คือสิ่งเหล่านี้มันช่วยเติมพลังใจที่มันอาจจะหดหายไปได้ค่ะ คืออาจจะไม่ต้องไปผูกกับเรื่องความรวย ตำแหน่งหน้าที่การงาน เหมือนที่สังคมส่วนใหญ่เขาดูกันก็ได้ค่ะ มันอาจจะแค่ว่าเรายังมีแรง มีกำลังใจพอที่จะดูแลชีวิตตัวเองได้ หรืออาจจะพอเป็นที่พึ่งให้คนรอบข้างได้บ้าง ตามกำลังที่เรามี การที่เรามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยท่ามกลางเรื่องยากๆต่างๆนะคะ จริง ๆ มันก็คือความเก่งในแบบของเราแล้วนะ
อ๋อ หมายความว่าให้เรายอมรับสิ่งที่เราเป็นอยู่ตอนนี้ แล้วก็เห็นค่าในทางที่เราเดินมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือยอมรับตัวเองนะปัจจุบันเลย แล้วก็ตระหนักว่าการมาถึงตรงนี้ได้มันไม่ง่ายนะ เราผ่านอะไรมาเยอะ นั่นแหละคือความเก่งอย่างหนึ่งแล้ว แล้วก็บวกกับการเรียนรู้ที่จะพอใจกับสิ่งที่มีอยู่บ้าง อันนี้สำคัญนะคะ ไม่ได้แปลว่าให้หยุดพัฒนานะคะ แต่คือสร้างฐานใจให้มั่นคงก่อน เห็นค่าสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว เพื่อเป็นแรงก้าวต่อไปข้างหน้านะคะ
แล้วนอกเหนือเรื่องปรับมุมมองต่อตัวเองแล้ว มีแง่มุมอื่นที่เนื้อหาเขาพูดถึงอีกไหมครับ
มีอีกประเด็นที่น่าสนใจมากค่ะ คือเรื่องคุณค่าของความจริงใจกับความเมตตา ในเนื้อหาเขาเสนอว่าคุณสมบัติ2อย่างนี้แหละค่ะ ที่อาจจะพาเราไปได้ไกลกว่าความเก่งที่เราพยายามตามหาซะอีก เพราะความจริงใจความเมตตาต่อคนอื่น ต่อตัวเองเนี่ยมันอาจจะไปเปิดประตูสู่โอกาสดีๆ พาเราไปเจอคนเจอสถานการณ์ที่ช่วยเรา หรือทำให้ชีวิตเรามีความหมายในแบบที่เราอาจจะนึกไม่ถึงก็ได้ค่ะ
โห น่าสนใจมากครับ เหมือนกับว่าจุดแข็งจริง ๆ อาจจะไม่ได้อยู่ที่ทักษะภายนอก แต่อยู่ในความเป็นมนุษย์พื้นฐานของเรา อย่างการมีใจที่สู้ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ แล้วก็มีความปรารถนาดีให้กัน แม้ว่าโลกข้างนอกอาจจะไม่ได้ให้ค่าเท่ากับความสามารถที่วัดผลง่าย ๆ ก็ตาม
ถูกต้องเลยค่ะ จุดแข็งมันอาจจะซ่อนอยู่ในความเป็นมนุษย์ของเรานี่แหละค่ะ การมีหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ การให้ความเมตตา แม้ในวันที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีอะไรจะให้แล้วก็ตาม สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นพลังที่อาจจะมองไม่เห็นนะคะ แต่ว่ามันมีอยู่จริง
สรุปแล้วข้อคิดหลักๆ จากที่เราคุยกันวันนี้ ก็เหมือนจะบอกว่า เราไม่ต้องพยายามเก่งให้เหมือนใครเขาก็ได้ แค่เป็นตัวเราในเวอร์ชันที่พยายามที่สุดเท่าที่ไหวในแต่ละวัน และที่สำคัญคือต้องไม่ลืมที่จะรักแล้วก็ใจดีกับตัวเองมากๆด้วย
ใช่เลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนโฟกัสเรื่องความสำเร็จไปเลย จากเดิมที่อาจจะมองผลลัพธ์ภายนอกเป็นหลัก ก็หันมาให้คุณค่ากับความเข้มแข็งข้างใน ความสามารถในการฟื้นตัวของเรา และการที่เราเนี่ยแหละ เป็นคนกำหนดความหมายของความสำเร็จในชีวิตเราเอง
เป็นมุมมองที่ช่วยให้กลับมาคิดทบทวนกับตัวเองจริง ๆ ครับ แล้วเนื้อหานี้เขาก็ทิ้งท้ายคำถามสำคัญไว้ให้เราไปคิดกันต่อนะครับว่าจริง ๆ แล้วสำหรับตัวเราแต่ละคนเนี่ยความสำเร็จที่แท้จริงมันคืออะไรกันแน่